แม่น้ำชีนะครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำชี นะครับ จากอำเภอคำเขื่อนแก้วกำลังจะเข้าอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ครับ ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำชีมาแล้วนะครับซ้ายมือก็จะเป็น ปั๊มปตทนะครับ PTT Station นะครับของอำเภอมหาชนะชัย นะครับที่นี่คืออำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็จะเข้าในตัวเมืองนะครับ ตัวอำเภอของอำเภอมหาแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกนะครับคุณผู้ชม ถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะไป หน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยได้นะครับนั่นรถคันสีขาวเลี้ยวไปแล้วนะครับ ไป หน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลมหาชนะชัยนะครับซ้ายมือ ผมกำลังจะขับรถนะครับออกจากอำเภอแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ ตัวเมืองมันจะใหญ่ไปทางขวามือนะครับ มีป้ายถ้าเลี้ยวขวา